โอเคก็วันนี้นะคะเป็นวันที่เอ่อวันที่เท่าไหร่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปี หกสี่ นะคะ ซึ่งวันเนี้ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้ลงสมัครแข่งขัน e-sport ของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ปีนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่มีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่หนึ่งและที่สองมาแล้ว แล้วก็ที่สามใช่ไหม
ได้หมดแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็ได้มาครบเอาอันอันอันจัดอันดับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ที่ได้ที่สองค่ะ เป็นสมาชิกในทีม SHADOW KNIGHT E-SPORT นั่นเองนะคะ เอ่อ ก็เรียนเชิญคุณไวส์นะคะ เอ่อ สวัสดีนะคะคุณไวส์ อ่าสวัสดีอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศให้เห็นชัดๆชัดไหม โอเคสมมติว่าชัด โอเคค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณไวส์นะคะ หลังจากที่ได้ทำการแข่งขันมาเนิ่นนาน นานไหม แข่งมาตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ โอเค
สามอาทิตย์นี่แหละ
ประมาณสองถึงสามอาทิตย์แล้ว ก็วันนี้เป็นวันรอบชิงแล้ว คุณไวส์นะคะ เออทีมของคุณไวส์เนาะทีม Night เอ้ยทีม SHADOW KNIGHT E-SPORT นะคะ ได้ที่สองนั่นเองเย้แล้วก็ได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันบาท
โอเค ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ห้าคนเนาะ โอเค สมาชิกดังนี้ ตุบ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 โอเค สมมุติก็เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะว่า เอ่อ การแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ช่วยเล่าประสบการณ์หน่อยเนาะ
เออ ก็ ใน
พูดถึงไหน
ในแต่ละเกมตอนที่เริ่มแข่งเกมแรกก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เก่งๆหน่อยเพราะว่า ไม่เคยเจอกับทีมอื่นมาก่อนนอกจากทีม ที่แข่งรอบชิงเพราะว่าเคยซ้อมกับเฉพาะทีมที่แข่งรอบชิงแล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งที่ตกรอบไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
แล้วก็ที่มันเก่งก็เพราะว่า เออไม่ได้ซ้อมเยอะเหมือนทีมอื่นด้วยทีมอื่นเขาซ้อมทุกวันซ้อมด้วยกัน แต่ ทีมผมก็ไม่ได้ซ้อมทุกวันถ้าซ้อมทีก็ซ้อมแค่เกมเดียวหรือสองเกม
ก็คนมันแน่อะครับ <laughs> ไม่ใช่
ก็ ตั้งแต่รอบสิบหกทีมเข้ามาถึงรอบสี่ทีมนี่เออยังไม่เคยแพ้เลยแล้วก็ค่อยมาแพ้รอบรอบชิงสามตอนหนึ่งเนี่ยนะ
อื ม อ่าได้สามต่อหนึ่งใช่ไหม
อ่า
อ่า ก็ แล้วได้ที่สองรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ เออรู้สึกดีใจแล้วที่เข้ามาได้ขนาดนี้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมาก แล้วก็ ก็เออ รู้สึกเสียใจนิดนึงเพราะว่าคิดว่าก็ มีคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ที่หนึ่งแต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดในเกมไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้
อืม อืม
ก็เลยได้ที่สองมานี่
อืม
ครับผม
ก็เออวันนี้คุณพี่เนี่ยก็ได้ดูการแข่งขันมาซึ่ง ดูไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าไม่ได้เล่น <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าดูแล้วก็อืมดูเมามันมั้งมั้งโอเคก็เราก็ต้องขอขอบคุณคุณไวส์มากเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญ <laughs> ก็แค่อธิบายกติกาอะไรนู่นนี่เนี่ยแบบตั้งแต่แรกเข้ามาสมัครได้ไงอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ก็ตั้งแต่แรกเขาก็จะรับทีมสมัครทีมละห้าคน
อืม
เราก็ส่งชื่อไปก็มีคนสมัครเข้ามาประมาณน่าจะยี่สิบทีม
อืม
แต่ว่าเขาก็มาคัดอีกทีดูจากว่าใครอยู่แรงอันดับอะไรสูงกว่ากันเขาก็คัดออกมา
อ่า อ่า
แล้วก็คัดมามันก็มีทีมมอต้นไม่กี่ทีม
เออ
เออแล้วทีมมอต้นที่เข้ามาสี่ทีมแรกก็มีทีม SHADOW KNIGHT ทีมเดียวนี่แหละที่เหลือทีมมอปลายหมดเลย
เก่ง <laughs>
เออพอสมัครสี่ทีมมาได้เขาก็ประกาศคู่จับแข่งคู่แรกมาก่อน
อ่า อืม
เออเป็นรอบสิบหกทีมพอชนะรอบแรกได้ก็เหลือแปดทีม แล้วก็แข่งในรอบแปดทีมอีกก็เข้ามารอบสี่ทีมเลย
อ่า
ก็มาแข่งแต่ว่าในรอบสิบหกทีมแล้วก็รอบแปดทีมเขาใช้กฎเป็น เอ่อ best of three ก็คือใครได้สองแต้มก่อนก็ชนะไปเลย
อืมอืม
แล้วก็ใช้กฎเป็น normal ban สามารถเล่นฮีโร่ที่ซ้ำกันได้ แต่ว่าในรอบสี่ทีมกับรอบชิงเขาเล่นเป็น best best of five ก็ต้องเล่นสามใครได้สามแต้มก่อนคนนั้นก็ชนะ
อ่า
แล้วก็ใช้กฎเป็น global ban เออไม่สามารถเล่นฮีโร่ที่เราเคยเล่นมาได้แล้ว แต่ว่า ชิงชิงอันดับสามเขาก็ใช้เหมือนกันกับกฎ ในรอบสิบหกทีมกับรอบแปดทีมก็คือกฎ normal ban เล่นฮีโร่ซ้ำกันได้
แล้วก็แบบสมัครนี่ ต้องแบบสมัครต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อสมัครก็แค่แคปรูปโปรไฟล์ในเกมมาว่าเราชื่ออะไร
อ่า
ให้เขาให้เขาไปดูแล้วก็ เออส่งพิมพ์ชื่อในเกมให้เขาด้วย
อ่า
แล้วก็ลองทำโลโก้เองโลโก้เพื่อนก็ทำใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
อ่า นี่แล้วก็ทีมอะไรนะ
เออเอาเอาโลโก้เอออเมริกันฟุตบอลมา แล้วก็ลงชื่อแล้วก็เขียน
เอ้ยอย่าบอกความจริงสิ <laughs> อ่าแอปแบบใช้แอปอะไรนะ
เออใช่เออ
แคนว่าเออแคนว่าแคนว่าเอออะไรสักอย่าง
เขาพิมพ์แค่ว่าโลโก้แค่นี้จริงๆไม่เก่งโลโก้ ก็เลยได้แบบนี้
<laughs> ก็อะไรนะหัวหน้าทีมเป็นใคร
หัวหน้าทีมก็เป็นต้นข่าย
เออ <laughs> แต่งตั้งตัวเองเหรอ
ใช่ก็ไม่ได้ถามอะไรกันไม่มีใครสนใจก็พิมพ์แต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้า
อ่า ก็เขาอุตส่าห์ออกแบบโลโก้เลยนะ
ใช่
อืม <laughs> โอเคก็เอ้ยเราบอกเงินรางวัลไปยังได้เท่าไหร่
ออกไปแล้วที่หนึ่งได้หนึ่งพันห้าร้อยที่สองได้หนึ่งพันที่สามได้ห้าร้อยส่วนที่สี่ได้ขนมปิ๊บปิ๊บหนึ่งอัน
รู้สึกอยากได้ที่สี่ <laughs> นี่ไม่ได้เห็นจะกิน
อืม อืม ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคก็ ก็ขอบคุณคุณไวส์มาก ๆ เลยนะคะ ที่เออให้เกียรติมาในช่องของเรา <laughs> ช่อง โอเคก็เอออะไรนะได้ที่สองก็ดีใจด้วย คุณพี่นี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย เนี่ย ไปแข่งวันนี้คือไม่บอกกันด้วย
อ่ะบอกแล้วไงตอน
บอกแล้วเหรอ
วันอังคารไงที่บอกว่ามีเข้ารอบสี่ทีม
ไม่แต่ไม่บอกว่าไปโรงเรียนวันเนี้ย
อ๋อก็บอกว่ามีแข่งวันเสาร์
แต่ติ๊งไม่บอกว่าไปโรงเรียน
อ้าวเหรอ
อืมเจ๊นี่งงเลยเจ๊ก็งงว่าทำไมวันนี้แบบโอ้โหลุกเร็วจังเลย โอ้โหแม่ <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณคุณไวส์มากๆเลยนะคะ จากทีม SHADOW KNIGHT E-SPORT โอเคก็ โอเค จบรายการเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ